โอเคนะครับ ต่อมาเรามาดูเฉลยในข้อ ที่ สิบสอง หน้าที่ ยี่สิบแปด นะครับ ในโจทย์เนี่ยก็คือเขาบอกว่ามีความต้านทานอยู่ สาม ตัวเนาะ มี หก โอห์ม สิบ โอห์ม สิบห้า โอห์ม ต่อกันแบบอะไรครับ ถ้าลักษณะนี้ก็คือต่อแบบขนานนะครับ แล้วเขาอยากรู้ว่าระหว่าง A กับ B เนี่ยมีความต้านทานรวมเท่าไหร่ นะครับ โอเค เราก็มาแสดงวิธีทำกันเลยนะครับ ก็เริ่มจาก เขียนสูตรลงไปเนาะ จากสูตร สูตรอะไรครับ ถ้าเป็นการต่อแบบขนาน หนึ่ง ส่วน R รวม เท่ากับ หนึ่ง ส่วน อาร์ หนึ่ง บวก หนึ่ง ส่วน อาร์ สอง บวก หนึ่ง ส่วน อาร์ สาม บวกไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าในที่นี้เรามีแค่ สาม อาร์ เนาะ เราก็ใช้แค่สูตรนี้ โอเค ก็เราก็แทนค่าเลยนะครับ เพราะฉะนั้น หนึ่ง ส่วน R รวมก็จะมีค่าเท่ากับอะไรครับ หนึ่ง ส่วน R รวม มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ส่วน อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง เราให้เป็น หก โอห์มแล้วกันนะครับ บวกกับ หนึ่ง ส่วน อาร์ สอง เราให้เป็น สิบ โอห์ม บวกกับ หนึ่ง ส่วน อาร์ สาม เราให้เป็น สิบห้า โอห์ม โอเค ต่อไป นักเรียนได้เรียนเรื่องเศษส่วนไปแล้วเนาะ เราก็ต้อง หา เราจะแก้ปัญหาสมการนี้ก็คือเราต้องหา คอรนอนะครับ คอรนอของทั้ง สาม ตัวนี้ว่าได้เท่าไหร่ ถ้าใครไม่รู้วิธีหาคอรนอเดี๋ยวครูแขกจะ ให้ดูนิดนึงนะครับ เรามีเลขอยู่สามตัวนะครับ มีครู แยกออกมานะ มีเลขอยู่สามตัวคือ อันนี้เป็นทดในเศษกระดาษก็ได้ตั้งแต่ครูจะทำให้ดูกัน มีหก มีสิบ แล้วก็มีสิบห้า เราต้องการหาคอรนอใช่ไหมครับ โอเค เลขอะไรที่ สามารถที่จะหารตัวนี้ได้มากที่สุด ได้ไหมครับ เลขอะไรครับ ถ้าเราใช้ลองดูเลขสองนะครับลองดูเลขสอง สองอะไรได้หก สอง สามเป็นหก สองอะไรได้สิบ สอง ห้าเป็นสิบ สองอะไรได้สิบห้าไม่มีเอาลงมาก่อน นะครับ ต่อไปอะไรได้อีกเอาสามได้ไหม อ่า สามก็ สาม หนึ่งเป็นสาม นะครับ ห้าเราสามไม่สามารถที่หารลงตัวได้เอาลงมาก่อน สามอะไรได้สิบห้า สาม ห้า สิบห้า อ่า สาม ห้า สิบห้า แล้วก็ สองตัวนี้ก็สามารถที่จะ ใช้ห้าได้หนึ่งเอาลงมา ห้า หนึ่งเป็นห้า อันนี้สิบห้าเนาะ อ่า ห้า หนึ่งเป็นห้า นะครับ เพราะฉะนั้น นะครับเราก็ จะได้คลอนอโดยการเอาตัวเลขทั้งหมดเนี่ยนะครับ มาคูณกันนะก็คือเอา สองมาคูณสาม สามมาคูณห้าแล้วมาคูณกับหนึ่งทั้งหมดมันก็จะได้เป็น สอง สามเป็นหก ห้า สามสิบนะครับก็คือ เราจะได้คลอนออยู่ที่สามสิบ เนาะ สามสิบ อ่า ต่อไปเราคิดยังไงต่อ นะพอเราได้สามสิบแล้ว เราก็เอาหก ของตัวนี้นะครับมาหาร สามสิบแล้วเอาไปคูณกับตัวข้างบนคือหนึ่งใช่ไหมครับ หกอะไรได้สามสิบเอาสามสิบตั้งเอาหกไปหารก็หก ห้า ห้ามาคูณหนึ่งก็เป็นห้า นะ สิบมาหารสามสิบก็ได้สาม สามมาคูณหนึ่งเป็นสาม นะครับ สิบห้ามาหาร สิบห้ามาหารสามสิบ นะครับ ก็ได้สองเอาสองมาคูณกับหนึ่งก็เป็น เป็นสอง นะ ก็จะเป็นหนึ่งส่วน R รวม จะมีค่าเท่ากับ ห้าบวกสามบวกสอง ส่วนเหมือนกันแล้วข้างบนบวกกันได้เลยเป็น สิบใช่ไหมครับ สิบส่วนด้วยสามสิบ อ่า เพราะฉะนั้น มันก็คืออะไรครับมันก็คือตัดกันได้ เป็นหนึ่งส่วนสาม อ่าคราวนี้เราก็ต้องเอา R รวมขึ้นไปข้างบนใช่ไหมครับ เนี่ยถ้าถ้าเอาขึ้นไปข้างบนก็คูณไขว้ขึ้นไป สามก็ต้องคูณไขว้มาฝั่งนี้ เพราะฉะนั้นสามคูณหนึ่งก็เป็นอะไรครับ เป็นสามเท่ากับ R รวม เพราะฉะนั้น เราก็จะได้ว่า R รวม เท่ากับสาม โอห์ม โอเคไหมครับ นะอันนี้เป็นพื้นฐานคณิตศาสตร์เนาะที่นักเรียนจะต้องรู้นะครับ ดังนั้น ดังนั้น ความต้านทานรวม ระหว่าง A กับ B เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ สาม โอห์ม นี่ก็คือคำตอบนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นเฉลยของหน้าที่ ยี่สิบแปด ครับ